นี่อะไรครับ
นี่ เจอกันอีกแล้วนะ แล้วนี่นายกลับทางนี้เหมือนกันเหรอ กลับด้วยกันปะ
อ๋อ เออ ไม่เป็นไรอะ
นี่ ถามจริง พูดเป็นคำเดียววะเนี่ย ไปเร็วเดี๋ยวไปส่งไม่ต้องเกรงใจ
ไม่เป็นไร
ก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจไง ไปส่งได้ เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย
ยืดขามาวันหลังปั่นก็ดูทางด้วยดิ
ขอบใจนะ
เฮ้ย เดี๋ยวต้องรีบไปแล้ววะเดี๋ยวพ่อด่า
เราชื่อวินนะ
เราชื่อนัท
แล้วยังอยากให้เราไปส่งอยู่ไหม
ไม่เป็นไร